รายการหมอยาคู่ประชาชน
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง ขอต้อนรับเข้าสู่รายการหมอยาคู่ประชาชน ทางสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยพายัพ คลื่นความถี่ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเอ็ดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ ในช่วงนี้พบกับดิฉัน นักศึกษาเภสัชศาสตร์ สุกัญญาชินมาศ
และดิฉันนักศึกษาเภสัชศาสตร์ภูวนารินทร์สิริวากุล จากคณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยพายัพค่ะ
โรคที่พบได้บ่อยในฤดูหนาวส่วนใหญ่จะเป็นโรคที่เกิดจากเชื้อไวรัส ได้แก่ โรคไข้หวัด ไข้หวัดใหญ่ โรคปอดบวม โรคหัด โรคหัดเยอรมัน เป็นต้นนะคะ ซึ่งการดูแลตัวเองถือว่ามีความสำคัญมาก เพราะหากร่างกายของเราไม่แข็งแรง ก็มีโอกาสที่จะติดเชื้อต่างๆได้ง่ายขึ้นค่ะ สำหรับวันนี้พวกเราจะมาพูดเกี่ยวกับการดูแลตัวเองเบื้องต้นเมื่อเป็นหวัด เนื่องจากโรคหวัดเป็นโรคที่คุณผู้ฟังคงประสบพบเจอได้บ่อย ดังนั้นเรามาเริ่มทำความรู้จักกับโรคหวัดกันเลยค่ะ
คุณผู้ฟังคะ โรคหวัดเป็นโรคที่พบได้บ่อยมากทั้งในผู้ใหญ่และเด็ก โดยเฉพาะเด็กเล็กสามารถพบได้บ่อยถึงปีละ หกถึงแปด ครั้ง เนื่องจากเด็กมีภูมิคุ้มกันโรคต่ำกว่าผู้ใหญ่ จึงมีโอกาสเป็นหวัดได้บ่อยกว่าผู้ใหญ่มาก สาเหตุของการเป็นหวัดเกิดจากร่างกายได้รับเชื้อไวรัส ซึ่งพบว่าเชื้อที่เป็นสาเหตุส่วนใหญ่นะคะ ได้แก่เชื้อไรโนไวรัสค่ะ
คุณเรนคะ แล้วอย่างนี้คนเป็นโรคหวัดจะมีอาการอย่างไรบ้างคะ
อาการทั่วไปนะคะ จะมีน้ำมูกไหล คัดจมูก ไอ เจ็บคอ ปวดศีรษะ มีไข้ บางครั้งอาจมีอาการปวดกล้ามเนื้อ ครั่นเนื้อครั่นตัว หรือสูญเสียความอยากอาหารในทารกและเด็กได้ค่ะ
อย่างที่คุณผู้ฟังหลายคนคงสงสัยว่าเวลาเป็นหวัดเราสามารถไปซื้อยาฆ่าเชื้อมาทานเองได้ อันนี้จริงหรือเปล่าคะ
ไม่จริงค่ะ เนื่องจากโรคหวัดนะคะ เกิดจากเชื้อไวรัส จึงไม่จำเป็นต้องใช้ยาปฏิชีวนะ ซึ่งเป็นยาฆ่าเชื้อแบคทีเรียค่ะ การรักษาโรคหวัดทำได้โดยการพักผ่อนให้มากๆ และรักษาไปตามอาการเท่านั้นค่ะ อย่างเช่น ถ้ามีไข้ก็ให้เช็ดตัวด้วยน้ำอุ่นหรือน้ำธรรมดา และที่ควรหลีกเลี่ยงก็คือการใช้น้ำเย็นจัดหรือน้ำแข็งนะคะ และให้ทำอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะในเด็กเล็ก เพื่อป้องกันอาการชักค่ะ หรืออาจให้ยาลดไข้เช่น พาราเซตามอลก็ได้นะคะ หรือถ้ามีอาการจามหรือมีน้ำมูกไหล ให้รับประทานยาแก้แพ้ โดยยากลุ่มนี้จะทำให้เกิดอาการง่วงซึมเนื่องจากยามีฤทธิ์กดระบบประสาท หากผู้ป่วยใช้ยากลุ่มนี้ควรเลี่ยงการขับรถและการทำงานที่เกี่ยวข้องกับเครื่องจักรค่ะ
คุณผู้ฟังคะ นอกจากการรับประทานยาและการเช็ดตัวอย่างที่คุณลินได้บอกไปนั้น ถ้ามีอาการคัดจมูกก็จะแนะนำให้ล้างจมูกด้วยน้ำเกลือ หรือให้ยาลดอาการคัดจมูก ซึ่งมีทั้งชนิดรับประทานและแบบพ่นค่ะ หรือถ้ามีอาการไอ ให้ใช้ยาบรรเทาอาการไอร่วมกับการจิบน้ำอุ่นบ่อยๆก็ช่วยได้ค่ะ ส่วนในเด็กเล็ก ถ้ามีน้ำมูกมากหายใจไม่สะดวก แนะนำให้ใช้ลูกยางดูดเอาน้ำมูกออกบ่อยๆค่ะ
และในช่วงนี้ดิฉันจะพูดถึงการป้องกันโรคหวัดเบื้องต้นที่เราสามารถทำได้นะคะ เช่น หลีกเลี่ยงการคลุกคลีกับผู้ป่วยและสวมหน้ากากอนามัยหรือผ้าปิดจมูกหรือปากเมื่อต้องเข้าไปในสถานที่ที่มีคนจำนวนมาก อยู่ในสถานที่ที่มีอากาศถ่ายเทสะดวก ออกกำลังกายอย่างน้อยสัปดาห์ละสามครั้ง ครั้งละไม่น้อยกว่า สามสิบ นาที รักษาร่างกายให้อบอุ่นและรับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่และอาหารปรุงสุกใหม่ๆค่ะ เห็นไหมล่ะคะว่าการดูแลตัวเองเป็นเรื่องสำคัญและทำได้ไม่ยาก ดังนั้นหากคุณผู้ฟังทุกท่านนำข้อมูลความรู้ที่ได้รับวันนี้ไปปฏิบัติตาม แค่นี้เราก็จะห่างไกลจากโรคหวัดได้แล้วค่ะ
ส่วนยาปฏิชีวนะไม่จำเป็นต้องให้ในโรคหวัดนะคะ ยกเว้นผู้ป่วยที่สงสัยว่ามีอาการติดเชื้อแบคทีเรีย เช่น มีน้ำมูกหรือเสมหะข้นเหลืองหรือเขียว มีจุดหนองที่บริเวณต่อมทอนซิล ต่อมทอนซิลบวมแดง ปวดหู หรือผู้ที่มีอาการนาน ห้าถึงเจ็ด วัน กรณีนี้จำเป็นต้องได้รับยาปฏิชีวนะในการรักษาร่วมด้วยค่ะ ซึ่งการทานยาปฏิชีวนะต้องทานยาอย่างสม่ำเสมอ เป็นเวลานาน เจ็ดถึงสิบ วัน และต้องใช้ติดต่อกันไปจนครบ แม้ว่าอาการจะดีขึ้นแล้วก็ตาม เพื่อป้องกันปัญหาเชื้อดื้อยาค่ะ สุดท้ายนี้อยากฝากไว้ว่า การใช้ยาทุกครั้งควรปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ เช่น แพทย์หรือเภสัชกร เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดในการใช้ยา และอย่าลืมว่ามีปัญหาเรื่องยาปรึกษาเภสัชกรนะคะ
สำหรับตอนนี้รายการหมอยาคู่ประชาชนได้ดำเนินมาถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วค่ะ ขอขอบพระคุณข้อมูลจากโรคไข้หวัดของสำนักสื่อสารความเสี่ยงพัฒนาพฤติกรรมสุขภาพกรมควบคุมโรค และหวัดเจ็บคอหายได้ไม่ต้องใช้ยาปฏิชีวนะของสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา สำหรับวันนี้ดิฉันนักศึกษาเภสัชศาสตร์ภูวนารินทร์ศิริวากุล
และดิฉันนักศึกษาเภสัชศาสตร์สุกัญญาชินมาศจากคณะเภสัชศาสตร์ มหาวิทยาลัยพายัพ ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
รายการหมอยาคู่ประชาชน โดยคณะเภสัชศาสตร์ มหาวิทยาลัยพายัพ